เอ้ ชุติมาน้ำตาไหล หวนคืนเรือนหอร้างรัก ถูกอาจารย์ดังทักมีบางสิ่งในห้องนอน ใช้เวลาหลายเดือนเพื่อพักหัวใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับเอ้ ชุติมา ที่แม้แต่จะไม่กล้ากลับไปเยือนเรือนหอ ที่เคยมีความทรงจำจากรักครั้งเก่า หลังปิดตำนานรักต่างวัย 31 ปี กับฟร้อง แฟนหนุ่มรุ่นน้อง หลังคบมากกว่า 6 ปีทำเอาต้องทิ้งเรือนหอร้างกว่า 3 เดือน ทว่าล่าสุดเธอยอมกลับมาเรือนหอนี้อีกครั้ง พร้อมรายการตีท้ายครัวเพื่อลุกขึ้นสู้อีกครั้ง โดยในช่วงแรกนั้นได้มีการถามถึงรักครั้งนี้ว่า หลังจากที่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งรู้สึกอย่างไรบ้าง เธอยอมรับตรงๆว่า แปลกใจมากที่เมื่อคืนร้องไห้ทั้งที่ไม่ได้ร้องมานาน แต่ก็เข้าใจเพราะมันเป็นเรื่องปกติที่กลับมาอยู่ที่เดิม ที่เคยมีเขาก็ทำให้นึกถึงความทรงจำเก่าเท่านั้น ซึ่งทางรายการก็ยังเชิญอาจารย์เชียงปัณวิทย์ สินแสฮวงจุ้ยชื่อดัง เข้ามาช่วยตรวจสอบฮวงจุ้ยที่บ้าน ขณะไปที่ห้องนอนทักเห็นว่าเทวดาผู้หญิงร้องไห้ไปกับเอ ซึ่งดวงจิตบริสุทธิ์ที่เป็นผู้หญิงร้องไห้เศร้า เพราะสงสารเอก็คือย่านาคพระโขนง โดยเอนั้นบอกว่าเชื่อเลยเรื่องนี้ เพราะเคยเล่นหนังใหญ่และละครเป็นย่านาค ก่อนจะเล่นไปไหว้ย่านาคพร้อมเผยว่าเชื่ออาจารย์ เพราะปกติคนจะไม่รู้เรื่องเธอกับย่านาค แต่อาจารย์ทักถูก พร้อมเผยเรื่องราวขนลุก เคยเล่นละครหนังเรื่องนั้นจบ แล้วนั่งรถผ่านกลางคืน เราหลับอยู่ เหมือนมีคนมาเรียกเข้าวัดเราหน่อย เที่ยงคืนครึ่งย่าเรียกไปเดินทั้งวัดไม่มีใครเลย หมาก็หอน ก็ไปกันสัปเหร่อสองคน ไปไหว้ย่าจะตี 1แล้ว อาจารย์เชียงแนะอีก ให้ไปไหว้แม่พระอุมาวัดแขกด้วย ซึ่งเอจึงได้เผยว่า ชื่อจริงตัวเองตามบัตรประชาชนอุมาพร แปลว่าพรพระแม่อุมา เธอต้องไว้ผมยาวมาก ตัดผมไม่ได้ เพราะจะเป็นไข้ เคยไข้ขึ้น 3 เดือน หมอไม่รู้เป็นอะไร แต่คืนหนึ่งพระแม่อุมาเข้าฝัน จึงได้ไปสวดมนต์รับพร ส่วนด้านความรักเมื่อถูกถามทำไมเรื่องความรักเศร้าอย่างนี้ อาจารย์เชียงกล่าวว่า บางทีไปอุทิศตน เขาก็หวง แต่ดวงเอต้องเป็นผู้ให้ เหมือนพระแม่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อไหร่ที่เอรักแล้ว มีเยื่อใยพัง ส่วนห้องนอนที่มีผลกับความรักไหม อาจารย์เชียงเห็นกระจกหัวเตียงก็ทักบอกว่า เขาไม่ให้เอากระจกสะท้อนมาแล้วเห็นเงาเตียง จะถือว่ามีผัวสองคนภรรยาสองคน แนะให้แก้ง่ายๆ พร้อมทั้งให้เปิดให้แสงเข้าทุกเช้า ช่วยทำลายพลังด้านลบ ฟูกที่นอน 3 ปีต้องเปลี่ยนที หรือเป็นแอ่งแล้วต้องเปลี่ยน มีอะไรใหม่ๆแล้วจะรู้สึกดี ในห้องนอนควรมีตู้เซฟ หันปากไปทิศท้าวเวสสุวรรณคือทิศเหนือ โดยเอยังเผยด้วยว่า กลับมาพลิกฟื้นตัวเองได้อีกครั้ง เพราะคนรอบข้าง พ่อแม่ พี่สาว น้องฟ้า ลูกบุญธรรม เพื่อนสนิทในวงการเยอะมาก ไม่ว่าจะต้อม บุ๋ม ฮันนี่ ผัดไทย อย่างลูกเพจเคยมีปัญหาความรัก เธอเคยให้คำแนะนำไป จนสุดท้ายก็ดีขึ้น พอวันนี้เธอเจอปัญหาความรักบ้าง ลูกเพจที่เธอเคยช่วยไว้กลับมาให้กำลังใจ เธอจึงดีขึ้นได้รวดเร็ว พร้อมย้ำว่า รักครั้งนี้ไม่มี return เพราะอยาก move on แล้ว ยอมรับว่าฝ่ายชายกลับมาขอคืนดี แต่เธอปฏิเสธ ส่วนตอนนี้ก็ยังเปิดใจรับรักครั้งใหม่เสมอ ขอแค่ผู้ชายที่จริงใจไม่เจ้าชู้นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าวกอสซิบดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ